สวัสดีครับก็เริ่มภารกิจนะครับการปั้นพอร์ตคริปโตนะครับ จาก สองพัน บาทนะครับสู่หนึ่ง บิตคอยน์นะครับหรือว่ามูลค่าปัจจุบันมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสามล้านกว่าบาทนะครับ เริ่มจากเงินทุนนะครับ สองพัน บาทนะครับแล้วก็มีเศษอยู่นิดนึงนะครับเศษสามบาทเอาไว้ จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้พอร์ตของผมนะครับไอ้ สองพัน เนี่ยเราจะแบ่ง การลงทุนนะครับออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนที่หนึ่งคือเป็นเหรียญที่มีความมั่นคงนะครับ ได้แก่พวกบิตคอยน์แล้วก็ Ethereum นะครับส่วนเงินอีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไปลงทุนใน ในเหรียญที่ค่อนข้างจะซิ่งได้นะครับหรือว่าเป็นพวกเอาคอยที่มีความ ผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญที่มีความมั่นคงกันก่อนนะครับอย่างเช่น Bitcoin นะครับ สังเกตว่า Bitcoin เนี่ยถ้าราคาณปัจจุบันเนี่ยนะครับ สองล้านเก้าเนี่ยเป็นราคาที่ ค่อนข้างจะสูงมากนะครับถ้าเทียบกับสถิติของ Bitcoin ในอดีตนะครับอันนี้เราอาจจะต้องย้อนไปดูตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ Bitcoin ราคาขึ้นทุกปีเลยนะครับ หรืออาจจะมีช่วงบางบางช่วงที่เป็นช่วงที่ตกลงไปเยอะนะครับอันนี้เราก็ไปดูลักษณะสถิติไว้นะครับซึ่งถ้าเทียบกับเหรียญอื่นๆ Bitcoin เนี่ยอยู่ในระดับราคาที่ต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยซิ่งใน Bitcoin เท่าไหร่นะครับ Bitcoin เนี่ยอาจจะใช้เป็นเป้าหมายสุดท้ายนะครับเมื่อเราได้เงินทุนมาแล้วเนี่ยเราจะเอาไปซื้อ Bitcoin แล้วก็เก็บไว้ตอนหลังนะครับแต่ว่า เหรียญที่เราจะมุ่งไปก็คือเหรียญ Ethereum นะครับ เนื่องจาก Ethereum เนี่ยเป็นเหรียญที่ มี utility หรือว่ามีประโยชน์เนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับถ้า Bitcoin เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหรียญคล้ายๆกับ digital gold นะครับหรือว่า gold digital ก็คือเป็น gold แบบ ก็คือเป็นทองคำดิจิตอลนั่นเองนะครับส่วนถ้าเป็น Ethereum เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนระบบคอมพิวเตอร์ของ ของในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์ในการทำสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างเยอะกว่าสำหรับ Ethereum นะครับแล้วสังเกตช่วงราคานะครับปัจจุบันเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับในอดีตซึ่งเขาเคยทะลุไปถึงแสนสองแสนสามแสนสี่เนี่ย เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าราคาของ Ethereum เนี่ยน่าลงทุนมากกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบ Bitcoin Bitcoin ราคามันค่อนข้างสูงแล้วนะครับในปัจจุบันเพราะฉะนั้น ถ้า เหรียญที่ราคาต่ำนะครับอยู่ในจุดที่ต่ำเนี่ยผลตอบแทนในการลงทุนก็น่าจะมีโอกาสสูงมากกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับอันนั้นคือประเภทเหรียญมั่นคงนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญซิ่งกันบ้างนะครับเหรียญซิ่งนี่ก็จริงๆได้ทุกเหรียญเลยนะครับเพราะว่า เหรียญอื่นๆมันก็มีความผันผวนตามปกติอยู่แล้วนะครับเราไปอยู่อย่างเช่นเหรียญแรกก็คือ เซด ไอ แอล นะครับ ผมจะเรียกสั้นๆว่า ซิล นะครับตัวนี้ก็ ราคาปัจจุบัน ศูนย์จุดสี่สาม นะครับถ้าไปดูเทียบราคาในอดีตนะครับเอาในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเคยขึ้นไปถึง ศูนย์จุดแปด นะครับหรือว่าราคาในอดีตเคยขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถซิ่งได้ค่อนข้างหลายเท่าอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้การันตีนะครับ ว่าเหรียญพวกนี้มันจะกลับไปณจุดเดิมๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราอดทนรอได้มันก็อาจจะมีโอกาสสูงนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้มันลงแล้วมันก็ขึ้นกลับไปอีกนะครับ หรือว่าเหรียญต่อมานะครับ อันนี้เรา เราเพิ่มเป็นรายการโปรดไว้ก่อนนะครับ เซด เอ็น ไอ หรือว่า เซด เอ็น ที นะครับ อ่า เซด เอ็น ที ราคาปัจจุบันก็ ศูนย์จุดเก้า นะครับ เราไปดูราคาในอดีตนะครับ มันเคยขึ้นไป หนึ่งจุดห้า นะครับ หรือว่าปีที่แล้วเคยขึ้นไป สองจุดห้า เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเติบโตก็ น่าจะได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ หรือว่าราคาในอดีตเคยไปถึง สองจุดสอง นะครับ หรือถ้า ย้อนไปนานกว่านั้นนะครับ เคยขึ้นไปถึง เก้า บาทนะครับ โอกาสเติบโต หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหรียญพวกนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ในคลัง เพิ่มเป็นรายการโปรดไว้นะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ เหรียญไหนที่ราคาปัจจุบันเนี่ยมันดูค่อนข้างต่ำเมื่อเปรียบเทียบราคาในอดีตนะครับ อ่า เหรียญ ซี วี ซี นะครับ ซี วี ซี ปัจจุบัน สามจุดห้า นะครับ ราคาปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ต้นปีเคยทะลุ หก บาท แปด บาทนะครับ หรือว่าในอดีตเคยทะลุไป สิบ กว่าบาทนะครับ ถ้า สิบ กว่าบาทมันก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้าง จะหลายเท่า แล้วก็ เพิ่มรายการโปรดเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหรียญ ไอ โอ เอส ที นะครับ ปัจจุบัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ต้นปีเคยขึ้นไป ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ นะครับ หรือว่าราคาในอดีตเนี่ยเคยไปไกลมากเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ เคยขึ้นไปถึง สองบาทห้าสิบ นะครับ โอ้โห ถ้าผลตอบแทนปัจจุบันก็ เกือบ ยี่สิบห้า เท่าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่เราอยากจะเสี่ยงนะครับ เราเสี่ยงเยอะๆ เสี่ยงสูงก็ผลตอบตอบแทนค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็เพิ่มมาไว้นะครับ เพิ่มไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า หรือว่ามาน่านะครับ มานาก็ เก้าจุดสี่สอง นะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาต้นปีเคยทะลุไปถึง ยี่สิบ บาท ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ปีที่แล้วนะครับ เราก็ย้อนสถิติราคาในอดีตนะครับ เขาเคยไปถึง สองร้อย เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนมันก็อาจจะให้ ยี่สิบ เท่านะครับ อันนี้คือราคาในอดีตเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราไม่ได้คาดหวังผลตอบแทน ยี่สิบ เท่าอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ บันทึกไว้ในรายการโปรดไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือการดูเหรียญซิ่งนะครับ เราก็มาเพิ่มไว้ในรายการโปรด แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเลือกซื้อกันอีกทีหนึ่งนะครับ